สำหรับน้องๆที่ตัดสินใจจะเข้ามาเรียนหรือกำลังเลือกตัดสินใจถ้าสงสัยว่าแล้วถ้าเข้ามาเรียนแล้วบรรยากาศในคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานครจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเราก็บอกได้ว่าบรรยากาศของเรามีทั้งบรรยากาศที่เป็นบรรยากาศวิชาการ และบรรยากาศที่ไม่ใช่วิชาการ บรรยากาศวิชาการก็คือว่าผู้มาเรียนสามารถที่จะใช้สิ่งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการสิ่งที่เรามีมากมายนะครับทั้งทุกสาขาวิชาเป็นจำนวนมากหรือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ห้องปฏิบัติการเฉพาะสาขาทางวิศวกรรมศาสตร์ได้อย่างเต็มที่นอกเหนือจากชั่วโมงแลบน้องๆก็สามารถขอเข้าใช้ในการทำปฏิบัติการทดลองเพื่อสร้างทักษะของตัวเองได้ ในส่วนของบรรยากาศนอกเหนือจากวิชาการก็คือที่นี่เราสนับสนุนให้นักศึกษาทำกิจกรรมนักศึกษาอย่างจริงจังเพราะเราเชื่อว่า นักศึกษาที่ผ่านการทำกิจกรรมนักศึกษาจะมีความรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตในสังคม ซึ่งเป็นประโยชน์ในการทำงานอย่างมาก เพราะฉะนั้นตลอดปีการศึกษาเราจึงมีกิจกรรมต่างๆ ให้นักศึกษาได้เข้าร่วมทั้งกิจกรรม บันเทิง กิจกรรมกีฬา หรือกิจกรรมสาระนันทนาการอื่นๆ มากมาย สรุปได้ว่าถ้ามาเรียนที่นี่นะครับไม่จำเป็นจะต้องเคร่งเครียดกับการเรียนอย่างเดียว เรายังมีบรรยากาศสนุกสนานเฮฮาให้น้องๆนักศึกษาได้ใช้ชีวิตและได้เรียนรู้ในรั้วมหาวิทยาลัย พร้อมที่จะเป็นวิศวกรที่มีคุณภาพเมื่อสำเร็จการศึกษาจบออกไปครับ